ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในวันนี้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะครับ หรือว่านักเรียนเรียนรู้วันนี้ในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับ นักเรียนจะเรียนรู้อะไรได้อะไรบ้างในหนึ่งชั่วโมงนับต่อจากนี้ไปครับอันที่หนึ่งคือนักเรียนสามารถระบุรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบจากรูปคลี่และรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติได้นะครับ หมายความว่าถ้ามีรูปคลี่มาให้นักเรียนสามารถบอกได้ว่าอันนี้คือรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดนะครับและทางกลับกันถ้ามีรูปเรขาคณิตสามมิติมาให้นักเรียน นักเรียนก็สามารถบอกหน้าตาของรูปคลี่ของมันได้นะครับ อันที่สองคือนักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้เรื่องรูปเรขาคณิตสองมิตินำไปสู่การเขียนรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติได้นะครับ และ เรื่องที่สามนะครับคือนักเรียนมีความกระตือรือร้นสนใจในการร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนนะครับ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติลงมือทำนะครับนักเรียนก็ตั้งใจนะครับทำงานนะครับ ก็จะผ่านบรรลุวัตถุประสงค์นะครับ ที่เราจะเรียนรู้ในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับ ก่อนที่จะไปสู่เนื้อหาของวันนี้นะครับ เป็นการทบทวนความรู้นะครับ ความรู้เดิมที่เราเรียนมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องของรูปคลี่ของ ลูกบาศก์ที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนี้นี่เรียกว่า ลูกบาศก์ลูกบาศก์มีหน้าเป็นรูปอะไรครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีกี่ชิ้นครับ มีกี่รูปอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ มีหกเมื่อคลี่ออกมาแกะออกมานะครับนักเรียนจำได้นะครับ เมื่อชั่วโมงที่แล้วในสัปดาห์ที่แล้ว ก็เป็นรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสหกชิ้นทำไมนะครับ ติดติดต่อต่อกันนะครับ ทีนี้ก็ถามว่ารูปคลี่ของลูกบาศก์คืออะไร คืออะไรครับ
รูปที่ออกแล้วสามารถประกอบกลับได้
อ่าแปลว่าคลี่ออกมาแกะออกมาแล้วต้องทำไมด้วยครับ ประกอบกลับคืนเหมือนเดิมได้ด้วยนะครับงั้นถ้ามีหกชิ้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่แยกกันอยู่เป็นชิ้นๆใช่รูปคลี่ไหมครับ ไม่ใช่ แล้วบางรูปต่อกันติดหมดเลย แต่บางแบบที่เรียนทำเมื่อชั่วโมงที่แล้วเป็นไงครับ ก็ไม่สามารถ พับกลับมาเป็นลูกบาศก์ได้ อันนี้ก็ไม่เรียกว่ารูปคลี่นะครับ ซึ่งนักเรียนค้นพบไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วได้กี่แบบครับ สิบเอ็ดแบบเลยนะครับ ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ นี่คือรูปคลี่ของลูกบาศก์เราจะอาศัยความรู้คำว่ารูปคลี่นี่แหละครับ มาเรียนรู้ต่อในวันนี้นะครับ ก็คือรูปคลี่จะต้องทำไมครับ อ่าเป็นรูปเรขาที่สองมิติ แล้วพับกลับมาเป็นสามมิติได้ถึงจะเป็นรูปคลี่นะครับอ่าทีนี้ มีแบบทดสอบทำความเข้าใจนะครับ ว่านักเรียนเข้าใจความรู้เรื่องนี้จริงหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวมาช่วยกันตอบนะครับ อ่านะครับข้อที่หนึ่ง นักเรียนช่วยกันพิจารณาครับว่าภาพนี้ใช่รูปคลี่ของลูกบาศก์หรือไม่อ่านะครับอ่าไม่ใช่ไหนลองให้เหตุผลครับว่าทำไมถึงไม่ใช่
มันมีเจ็ด
จุฬารัตน์ว่ายังไงนะครับ มันมียังไงครับ มันทำไมครับ
มันเป็นสี่เหลี่ยม
อ่านะครับจุฬารัตน์บอกว่ามันพับกลับไม่ได้เพราะมัน มีเกินนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าซึ่งลูกบาศก์ต้องมีแค่หกเท่านั้นอ่านะครับงั้นแปลว่าไม่ใช่ลูกบาศก์ดูซิว่าจริงหรือเปล่า ว่ามันพับกลับไม่ได้จริงๆหรอ ไม่ได้จริงๆด้วยนะครับอ่าต่อไปข้อที่สองนะครับเอาล่ะมีกี่ชิ้นเนี่ยนับก่อนสิ หกอ่าเนี่ยว่าน่าต้องน่าจะใช่เลยเนี่ยใช่รูปคลี่ไหมครับ ไม่ใช่รูปคลี่ของลูกบาศก์เพราะ
มันบังคับไม่ได้
อ่าพับกลับมาเป็นลูกบาศก์ได้เดี๋ยวลองพับให้ดูนะครับว่าจริงหรือเปล่า อ่านี่ครับ
อ๋อ
เป็นยังไงครับ มีรูเลยใช่ลูกบาศก์ไหมไม่ใช่นะครับแสดงว่า นี่ไม่ใช่รูปคลี่ของลูกบาศก์นะครับต่อไปข้อที่สามครับ อ่าใช่รูปคลี่ของลูกบาศก์ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพราะ
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่าเพราะชิ้นนี้เป็นอะไรครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสองชิ้นซึ่งลูกบาศก์ต้องมี อ่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอ่ามาลองดูครับว่าเมื่อพับแล้วเนี่ยจะพับได้ไหมนะครับ เป็นไง โอ้โหหน้าตาไม่ใช่ลูกบาศก์ใช่ไหมครับมียื่นออกมาเออแสดงว่าไม่ใช่นะครับต่อมานะครับ ภาพที่สี่ อ่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าลองดูครับว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ นี่ครับเป็นไงครับถูกต้องนะครับอ่าแสดงว่านักเรียนเข้าใจนะครับทบทวนความรู้เดิมยังไม่ลืมนะครับเรื่องของรูปคลี่ของลูกบาศก์ในวันนี้นะครับเยี่ยมมาก อ่าทีนี้เราก็ไปต่อนะครับใน เนื้อหาของวันนี้นะครับเป็นเรื่องของ รูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติอ่านะครับรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับอันแรกนะครับที่ครูจะให้เรียนได้ชมก่อนนะครับครูจะเอาสื่อมาให้นักเรียนได้ดูนะครับเป็นเรื่องอะไรเอ่ยนี่รูปอะไรครับ ปริซึมสามเหลี่ยมเพราะมีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมมีกี่ชิ้นครับสองชิ้นหน้าข้างเป็นรูป มีกี่ชิ้นครับ สามชิ้นนะครับเมื่อคลี่ออกมานะครับ เห็นไหมครับ คลี่ออกมามันก็จะมีจำนวนหน้าเท่ากับที่เราสำรวจไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือสามเหลี่ยม สองชิ้นนะครับสี่เหลี่ยม สามชิ้นนะครับ ต่อมาอีกชิ้นหนึ่งอันนี้มีชื่อเรียกว่า พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจำนวนหนึ่งหนึ่งรูปนะครับแล้วก็สามเหลี่ยม สี่รูปนะครับเมื่อคลี่ออกมานี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของ พีระมิดฐาน สี่เหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับก็คือยังหน้าก็จะเหมือนเดิมนะครับคือมีสี่เหลี่ยมหนึ่งชิ้นแล้วก็สามเหลี่ยม อ่าสี่รูปสี่ชิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของปริซึมกับ พีระมิดนะครับความแตกต่างให้เรียนเห็นก่อนนะครับดูหน้าข้างของปริซึมเป็นรูปอะไรครับ สี่เหลี่ยมอะไรครับ อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหรือว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าข้างของพีระมิดจะเป็นไงครับ อ่าเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมครับนี่คือ ข้อแตกต่างพอให้เรียนได้สังเกตเวลาถ้ามีรูปคลี่มาให้นะก็ได้พอมองออกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ รูปคลี่แบบอื่นนะครับ
รูปคลี่ ลูกบาศก์ ตัวอย่างรูปคลี่ของลูกบาศก์
อ่านี่ครับตัวอย่างรูปคลี่ของลูกบาศก์นะครับ
ลูกบาศก์ ตัวอย่างรูปคลี่ของลูกบาศก์ ลูกบาศก์ ตัวอย่างรูปคลี่ของลูกบาศก์ ปริซึมสามเหลี่ยม ตัวอย่างรูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยม
อ่านี่หน้าตาแบบที่ครูคลี่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูแบบอื่นๆของมันบ้างนะครับ
ปริซึมสามเหลี่ยม
อ่าคลี่ออกมาเห็นไหมครับนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ของ
ตัวอย่างรูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยม
ปริซึมสามเหลี่ยม
ปริซึมสามเหลี่ยม
อ่านี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ
ตัวอย่างรูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยม
นี่คือรูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยม
พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม
นี่ก็เป็นแบบที่ครูคลี่ให้นักเรียนได้ดูนะครับ
ตัวอย่างรูปคลี่ของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม
มาดูแบบอื่นๆบ้างนะครับ
พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ตัวอย่างรูปคลี่ของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม
อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับว่ามีหลายแบบนะครับ
ตัวอย่างรูปคลี่ของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม
ต่อไปทรงกระบอกบ้างนะครับดูหน้าตาทรงกระบอกนะครับ
ทรงกระบอก รูปคลี่ของทรงกระบอก ทรงกระบอก
ทรงกระบอกก็มีรูปคลี่หลากหลายแบบได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ
รูปคลี่ของทรงกระบอก
ต่อไปกรวยนะครับ
กรวย
รูปคลี่ของกรวยจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ
รูปคลี่ของกรวย
จะได้เป็นวงกลมกับสามเหลี่ยมฐานโค้งนะครับ